คลิปนี้นะคะครูจะมาตอบคำถามนี้นะคำถามที่เราถามกันว่า ท่านคิดว่าเรามีเทวดาประจำตัวคนละกี่องค์นะคะ หลายๆคนก็แสดงความเห็นมาเยอะมากเลยนะมันก็มีหลายองค์มันก็มีหนึ่งองค์สององค์สามองค์สี่องค์ห้าองค์หกองค์เจ็ดองค์แปดองค์เก้าองค์หรือบางคนคิดว่าไม่มีเลยก็มีนะคะเอาละดังนั้นเราค่อยๆมาเข้าใจเรื่องนี้เนาะค่อยๆมาเข้าใจนะคะถ้าเราศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของจิตจริงๆแล้วเนี่ย นะคะเรื่องของจิตเรื่องของวิญญาณจริงๆแล้วก็เข้าถึงในสิ่งสิ่งนี้จริงๆเนี่ยเราสามารถจะเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของมิติต่างๆนะคะถ้าตามหลักของศาสนาพุทธเราก็จะเรียกว่ามีชั้นของเทวดาชั้นของพรหมชั้นของอรูปพรหมและก็เดินทางสู่ในชั้นของนิพพานนะคะถ้าเกิดสว่าเป็นศาสตร์อื่นๆของตามเมืองนอกเหล่านั้นนะคะเขาก็จะเข้าว่าเข้าถึงตัวตนที่สูงกว่าเข้าถึงไฮเซลเออร์เข้าถึงพลังจักรวาลเข้าถึงพลังจิตหรือใดๆนะคะซึ่งสิ่งสิ่งนี้วันนี้ครูจะเรียกอย่างเดียวว่านามกายนะคะแต่ในห้องเรียนของเราเนี่ยในห้องเรียนของครูครูจะเรียกว่าเทวดาประจำตัวหรือญาณบารมี นะคะถ้าเราศึกษาเรื่องจิตและวิญญาณ เข้าถึงจิตและวิญญาณในรูปแบบของพลังงานต่างๆนะคะเราสามารถที่จะคุยกับเรื่องเหล่านี้ได้ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเราไม่ได้ศึกษาเกี่ยวกับเรื่องจิตและวิญญาณเนี่ยเราอาจจะค้านกันได้ว่าไม่เห็นมีเลยมีความงมงายหรือเปล่าในหนังสือมีไหมในตำราตรงไหนมีไหมนะคะครูขออนุญาตถ่ายทอดจากประสบการณ์ตรงนะคะจากครูผู้เปิดญาณบารมีกู้ญาณบารมีแล้วก็เชิญดวงวิญญาณนะคะให้เราได้เจอลักษณะของพลังงานภายในนะคะมากกว่าหกร้อยกว่าชีวิตแล้วปัจจุบันนี้หกร้อยกว่าชีวิตนะคะเอาจริงๆแล้วคนเรามีเทวดาประจำตัวนะคะเรียกได้ว่าเป็นหมื่นๆองค์เทวดาประจำตัวนี่เป็นหมื่นๆองค์เลยแหละ แต่เทวดาที่ปกปักรักษาดวงวิญญาณเราหรือนามกายหรือกายทิพย์เนี่ยนะคะหรืออธิสมานกายเนี่ยมีหนึ่งองค์บารมี นะคะหนึ่งองค์บารมีนี้มีเหมือนกันทุกคนนะคะเราจึงเข้าใจว่าเอ้ยเรามีเทวดาประจำตัวหรือเปล่าเรามีองค์ในไหมเรามีกายในกายของเราไหมหรือเรามีกายทิพย์ไหมก็ต้องตอบจากประสบการณ์ก่อนพวกเราทุกคนมีองค์บารมีมาแน่ๆแล้วหนึ่งองค์นะขึ้นอยู่ตามกำลังของเราอย่างขี้หมูขี้หมาเลยอย่างคนที่ขี้เหร่ขี้เหร่จัดเรามีหนึ่งองค์มาแน่นอนนะคะที่คุ้มครองดวงวิญญาณดวงนี้แต่คนใดที่เขาสะสมบารมีปฏิบัติดีปฏิบัติชอบมาด้วยองค์บารมีหรือเทวดาประจำตัวของเขานี่มีเยอะมากๆเลยนะคะบ้างก็สามองค์สี่องค์ห้าองค์เป็นสิบองค์ก็มีแล้วยิ่งปัจจุบันชาติตัวเขาเองประกอบด้วยทานศีลภาวนาทานศีลสมาธิปัญญาเนี่ยหลายๆอย่างนะคะที่เป็นอุปลักษณะนิสัยการฝึกฝนกายหยาบให้อยู่ในแนวเดียวกับคลื่นสนามพลังงานหรือว่าคลื่นมิติพลังงานเขาก็สามารถที่จะพบเจอเทวดาประจำตัวมากมายนะคะเทวดาประจำตัวของเราเนี่ยที่ปกปักรักษาตัวเราอยู่ละมีอยู่ละหนึ่งองค์เทวดาประจำตัวถัดมาหรือเทวดาถัดมาก็อาจจะเป็นเทวดาที่เป็นญาติทิพย์เคยเกี่ยวข้องกับเรานะคะเคยเป็นปู่ย่าตายายแล้วก็เสียชีวิตไปก็ยังห่วงใยดวงวิญญาณดวงนี้คอยจะอารักขาแล้วก็เทวดาที่คอยดูแลเคหสถานบ้านเรือนด้วยรวมถึงเหล่าเทวดาต่างๆในชั้นตั้งแต่เทวดาตั้งแต่ชั้นพรหมนะคะที่มาลายล้อมรอบตัวเราเหล่านี้เป็นมิติของกายทิพย์ทั้งหมดแหละ หากเราไม่ได้ศึกษาเกี่ยวกับเรื่องจิตหรือวิญญาณหรือว่าไม่ไม่ได้ปฏิบัติเข้าถึงในแหล่งพลังงานเราอาจจะมองไม่ได้เพราะว่ามันเป็นเรื่องของนามกาย นะคะมองไม่ได้มองไม่เห็นแต่หากเรามีโอกาสได้กู้ญาณบารมีหรือได้รู้จักโลกภายในเราจะสัมผัสถึงพลังงานอันบริสุทธิ์ในตัวเรานะคะพลังงานจากต้นธาตุอันบริสุทธิ์แล้วครูเรียกในสิ่งสิ่งนี้ว่าเทวดาประจำตัวหรือญาณบารมีของเราวินาทีที่ครูกู้ญาณบารมีหรือเปิดญาณบารมีมานะคะหลายๆท่านเนี่ยก็จะสัมผัสญาณบารมีนั้นหนึ่งดวงธรรมบารมีอยู่แล้วนะคะเมื่อมีการสวดมนต์ไปเรื่อยๆดวงธรรมก็จะเกิดการเปลี่ยนไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆหลายองค์ทำให้เราเห็นว่าโอ้โหถ้าเรายึดมั่นถือมั่นเนี่ยนะในเทวดาองค์หนึ่งองค์ใดเนี่ยนะคะสังสารวัฏนี่ก็คงปิดอบายภูมิกันยากดังนั้นการศึกษาเข้าไปสู่โลกภายในจึงเป็นเป็นเรื่องเดียวที่เราพิสูจน์นะคะญาณบารมีของเราพิสูจน์เทวดาประจำตัวของเราว่าเขามีอยู่ในระดับจิตใจของเราจริงไหมแล้วหากเราไปยึดมั่นถือมั่นกับองค์หนึ่งองค์ใดแล้วจะเป็นยังไงต่อนะคะมันก็ไม่สิ้นสุดนั่นเองนะคะเพราะว่าเทวดาทั้งหลายมีเป็นโลกธาตุโลกธรรมเยอะมากมากกว่าเมล็ดทรายด้วยซ้ำไปไม่ได้มีแค่องค์เดียวสององค์หรือหมื่นหมื่นองค์อย่างที่ครูพูดมีเป็นล้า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 นองค์ ยิ่งตัวเราปฏิบัติดีปฏิบัติชอบด้วยนะคะอยู่ในทานศีลภาวนารักษาใจให้เขาสะอาดสดใสนะคะไม่ให้กิเลสใดๆเข้ามาเข้ามาเจือจางในกระแสจิตคือรักษาสนามพลังงานให้มันเป็นบวกหรือว่าเป็นกุศลนะคะเทวดาทั้งหลายเขาก็อยากจะมาดมดอมหอมกลิ่นกับเรานะคะกลิ่นศีลกลิ่นธรรมกลิ่นทานบารมีของเราเนี่ยมันอบอวยออกไปเทพก็ชมพรหมก็สรรเสริญนะคะเทวดาหลากหลายถึงแม้ว่าไม่ใช่เทวดาประจำตัวของเราก็จะมาอำนวยอวยชัยให้กับเราดังนั้นสิ่งเหล่านี้เป็นญาติทิพย์เป็นวิญญาณทิพย์เป็นของทิพย์ไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาหยาบนะคะถ้าหากไม่ได้ฝึกนะตาหยาบจิตหยาบนี่มองไม่เห็นต้องมองเห็นได้ด้วยจิตทิพย์ตาทิพย์หูทิพย์ นะคะแล้วสิ่งพวกนี้เรียกว่าปัจจตังนะสิ่งที่รู้ก็รู้ได้เฉพาะตนนะคะดังนั้นพวกเราทุกคนมีเทวดาที่ปกปักรักษาตัวเราแน่ๆเลยอย่างคนขี้เหร่ก็หนึ่งองค์ดวงธรรมบารมีอยู่แล้วหากผู้นั้นเป็นผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบอีกยิ่งมีเป็นร้อยๆองค์เป็นพันๆองค์แต่เขาไม่ได้อยู่กับเราตลอดเวลานะจะเวียนมารักษาเพราะว่าดวงวิญญาณของเราต้องเป็นผู้ฝึกจิตเหมือนกันต้องเป็นผู้ฝึกฝนเหมือนกันต้องเป็นผู้ขัดเกลานิสัยตัวเองเหมือนกันเพื่อให้มีปัญญาวิญญาณเกิดขึ้นดังนั้นตัวไหนเป็นช่วงกรรมนะคะเทวดาก็จะถอยออกไปอยู่ข้างๆก่อนนะคะก็ให้เราเนี่ยได้ใช้ปัญญาของเราจากการฝึกการฝนการทบการทวนในชีวิตนี่แหละนะคะหากวันนี้มีปัญหาเกิดขึ้นเราแก้ไขปัญหาไม่ได้แล้วก็ไปพัฒนาตัวเองใหม่เพื่อจะได้ปัญญามานะจะได้ประหัตประหารกิเลสหรือปัญหาในตนเองได้เวลาเรามีวิบากของเจ้ากรรมนายเวรเทวดาทั้งหลายจะไม่ยุ่งนะคะเทวดาทั้งหลายจะไม่ยุ่งแม้กระทั่งแบบว่ารู้คำตอบทุกอย่างอยากจะเป็นกองเชียร์ให้กับเราท่านก็จะไม่ยุ่งก็จะอยู่ห่างๆนะคะปล่อยให้ดวงวิญญาณของเราเนี่ยเป็นผู้แก้ไขปัญหาเป็นผู้ที่เอากลยุทธ์และเทคนิคต่างๆที่ตัวได้ฟังจากครูบาอาจารย์มาได้ฝึกฝนช่ำชองใดๆมาเนี่ยนำมาวิเคราะห์นะคะแล้วก็ปฏิบัติตนให้ไปได้ดังนั้นเวลาเราศึกษาชีวิตเนี่ยให้ศึกษาไปถึงรากของจิต ศึกษาไปถึงแก่นของใจนะคะอย่าศึกษาไปเฉพาะภายนอกอย่างเดียวเพราะการศึกษาภายนอกอย่างเดียวเนี่ยนะจะทำให้เราไม่รู้จนสุดฤทธิ์นะหรือสุดปลายของตัววิชาและก็ประการสำคัญอีกอย่างหนึ่งนะคะปัจจุบันนี้มันมีเรื่องราวนะเกี่ยวกับเรื่องของผู้คนหลายๆอย่างนะคะที่เป็นนักให้ความรู้เป็นนักปฏิบัตินะคะแล้วก็พวกเราเนี่ยก็มีความศรัทธาเลื่อมใสหลายๆสิ่งหลายๆอย่างบางทีก็ทำให้ชีวิตเนี่ยหมดเงินหมดทองไปเยอะแยะมากมายการเลือกครูก็เป็นสิ่งที่จำเป็นและสำคัญเหมือนกันนะการเลือกครูบาอาจารย์ก็เป็นสิ่งที่จำเป็นและก็สำคัญมากๆและประการสำคัญคือเราอย่าเอาตัวมานะทิฏฐิในตัวเรานะคะไปชิงดีชิงเด่นนะคะเพราะว่าครูสอนธรรมะครูสอนจิตใจของเราเนี่ยไม่ได้เหมือนกับครูสอนกอไก่ขอไข่นะคะที่เขาจะ รับเราได้ในทุกๆสิ่งทุกๆอย่างบางทีเขาก็มีการทวนกระแสธรรมกับเราบ้างเพื่อให้เราได้มีโอกาสได้สัพยุตนะข้อธรรมะต่างๆหรือสัพยุตแนววิชาความรู้หรือพลิกจิตพลิกใจตัวเองได้ด้วยสติและปัญญาดังนั้นเวลาเราศึกษาใดๆก็ตามแต่นะคะให้ศึกษาครูบาอาจารย์ท่านด้วยแนวการปฏิบัติของท่านชุดองค์ความรู้ของท่านและการปฏิบัติในการเข้าถึงสิ่งพวกนี้ก็จะทำให้เราไม่ไม่ตกล่องนะคะแล้วก็ไม่สิ้นศรัทธาในครูบาอาจารย์ของตัวเรานะคะไม่ว่าเราจะศึกษาสายไหนแบบไหนมานะคะการพินิจพิจารณาหรือการพิจารณาทุกอย่างแล้วค่อยโยนิโสเข้ามาใส่ตัวตนเนี่ยเป็นสิ่งที่จำเป็นและก็สำคัญมากๆจะศึกษาแบบใดก็ขอให้เป็นน้ำครึ่งแก้วนะคะดังงานการเจอเทวดาประจำตัวหรือรู้จักญาณบารมีสิ่งนี้เขาเรียกว่าวิชาดังนั้นวิชาทำให้เราเห็นความจริงได้วิชาทำให้เราเข้าถึงแหล่งพลังงานได้วิชาทำให้เราพิสูจน์โลกบางสิ่งบางอย่างจากนามเป็นรูปจากรูปเป็นนามได้นะคะถ้าเกิดว่าเราจะสลายของคู่ออกไปนะรูปกับนามหรือว่ากายกับจิตอะไรพวกนี้เราก็ต้องรู้จักก่อนเรารู้จักให้ชัดเจนก่อนเราจึงแยกได้ ก่อนจะแยกได้เราก็ต้องเอามารวมได้เมื่อรวมได้ก็ต้องแยกได้นี่คือที่สูงที่สุดของขั้นตอนการฝึกฝนนะคะดังนั้นเทวดาประจำตัวของเราแต่ละคนมีเป็นหมื่นๆองค์มีเป็นแสนๆองค์ถ้าเราปฏิบัติได้สิ่งที่ถูกต้องแต่ว่าไม่ได้มาทีเดียวเป็นแสนองค์หมื่นองค์นะคะวนเวียนตามกันมานะตามลักษณะระยะเวลาหรือว่าตามลักษณะบุญบารมีของตัวเราที่เราปฏิบัติวิญญาณในช่วงนั้นๆด้วยนะคะดังนั้นใครก็ตามแต่ที่มีความรู้สึกว่าแม่ครูชาตินี้เราจะมีโอกาสได้รู้จักญาณบารมีหรือเทวดาประจำตัวของเราไหมเราจะมีเหมือนอย่างเช่นคนอื่นหรือเปล่าหรือว่าต้องรอเวลานะคะแน่นอนเลยทุกคนมีองค์บารมีหรือดวงธรรมบารมีอยู่หนึ่งดวงเป็นดวงปฐมมรรคในตัวของพวกเราทุกคนอยู่แล้วดังนั้นจงใช้ชีวิตนะด้วยการตื่นรู้อย่าใช้ชีวิตด้วยความประมาทนะคะเราเป็นผู้เกิดมาเพื่อเรียนรู้เพื่อที่จะมีสติสัมปชัญญะนะคะสติปัญญาของตนเองดังนั้นสติปัญญาของตนเองมันทำให้เราแก้ไขเรื่องราวหลายๆอย่างในชีวิตของตัวเราเองได้ก็เป็นพลังใจให้กับทุกๆคนที่เริ่มต้นในการศึกษาตนเองขออนุญาตถ่ายทอดจากประสบการณ์ตรงจากครูผู้กู้ญาณบารมีเปิดญาณบารมีแล้วก็เชิญดวงวิญญาณของเราในสภาวะอัตมันนะคะพิสูจน์โลกวิญญาณว่าพวกเราทุกคนมีเทวดาประจำตัวเหมือนกันหมดเลยอย่างขี้เหร่ขี้เหร่มีหนึ่งองค์ดวงธรรมบารมีอย่างแน่นอนค่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะจากหัวใจที่ตื่นรู้และยิ่งใหญ่ใช้พินิจพิจารณญาณในการรับชมและรับฟังสิ่งสำคัญเลยอยู่ในหลักของกาลามสูตรด้วยนะคะ